สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู ดูการลงเชื้อเห็ดยางนา ต้นยางนาอายุประมาณหนึ่งปี อันนี้ก็คือเชื้อเห็ดเข้มข้น เป็นเชื้อเห็ดละโงกเข้มข้นที่เรา สั่งจากฟาร์มมา อันนี้เชื้อมันจะเต็ม หนึ่งขวดผสมน้ำประมาณห้าลิตร หนึ่งขวดผสมน้ำประมาณห้าลิตรแล้วก็ใส่ไป
น้ำประปาได้ไหม
น้ำประปาไม่ได้ครับมันมีคลอรีน พยายามใช้น้ำบ่อน้ำธรรมชาติ เพราะว่าคลอรีนมันจะฆ่าเชื้อ เห็ดก็คือเชื้อโรคชนิดหนึ่ง หลังจากเราผสมเรียบร้อย เราก็ มาทำการเคลียร์ใต้ต้น เคลียร์ใต้ต้น ให้มันเป็นร่อง เราก็จะเห็นราก รากที่มันเป็นรากที่ออกมาจากต้นเนี่ย มันเป็นรากใช่ไหม เราก็เคลียร์ เคลียร์ตรงนี้เพื่อให้รากพวกนี้กระจายออกมา นั้นก่อนที่ เราเสร็จแล้วก็เอาน้ำเชื้อเห็ดที่เราผสมเนี่ย ราดลงไป
เหม็นดีเนาะ
ราดลงไปรอบๆ ราดลงไปรอบๆ พอดีมันติดต้นกล้วย ก็เลยราดแค่ครึ่งวงกลม สักสองแก้วให้มันชุ่ม ชุ่มเสร็จ แล้วก็ดินพวกนี้ กลบกลับลงไป ให้มันอยู่ใต้ดิน กลบกลับลงไป จริงๆแล้วแค่นี้เสร็จแล้ว แต่ว่า ต้นไม้ผมยังไม่เคยโดนบำรุง ผมก็เลย เอาขี้ไก่ซะหน่อย เพื่อเรียกรากให้มันออกมา
ขี้ไก่กับอะไร
กินอาหารข้างนอก เป็นขี้ไก่แกบ
ไก่กับแกบดำ
ที่เรา ที่เราหมักทิ้งไว้แล้ว หลายเดือนอยู่ เพราะว่าเอาขี้ไก่จากฟาร์มมาเลยเนี่ย มัน มันจะมีแก๊ส มันจะทำให้ต้นไม้ตาย นี่เราก็โรยล่อรากไว้ โรยล่อรากไว้ จากนั้นเราก็ใช้ฟางเนี่ยคลุม คลุม คลุมหนาๆเลย คลุมไป คลุมให้หนาๆ
แล้วเห็ดจะออกตอนไหนอ่ะ ปีหน้าเหรอ เห็ดจะออกตอนไหนอ่ะ
น่าจะ ปีหน้าแหละ ก็คือพอเราคุมเสร็จ รักษาความชื้น เดี๋ยวรากพวก รากที่เราเห็นตรงโคนด้านในมันก็จะ ขยายตัวออกมา ขยายตัวออกมาแล้วก็เห็ดก็จะ ก็จะออกตามนี้ เห็ดจะออกรอบๆตามที่เราคลุมฟางไว้
อืม
เดี๋ยวรอดู
มาดูปีหน้านะคะ
รอดูปีหน้า
โอเค